สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็ท่านที่นะพลาดการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับนะในรอบแรกไป Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป นะอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับจะจัดขึ้นนะครับในเสาร์ที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ฟังรายละเอียดนะของ เอ่อเนื้อหานะครับนะในช่วงนี้ สอง นาที ถ้าท่านที่ไม่สนใจนะครับกดข้ามไปในนาทีที่สองได้เลยนะจะเป็นเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจการประชุมสัมมนาออนไลน์นะก็สนใจก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า เนื้อหาหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยจะทำให้ท่านมองเห็นภาพนะว่าปัญหาความขัดแย้งนะของมหาอำนาจในขณะนี้มันเกิดจากอะไร นะก็คือความสำคัญของเงินนั่นเองนะครับ การสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบัน เงินกับหนี้สิน เงินกับอำนาจ เศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาค เงินกับเศรษฐกิจ เงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับ เงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ เงินสกุลคริปโต และเงินดิจิทัลของธนาคารกลางนะครับมันท่านที่สนใจนะครับ อันนี้สำคัญนะท่านที่พลาดไปนะในสองตอนนะที่ผมทำไปในปลายปีที่แล้วนะครับส่วนตอนที่สามนะท่านที่สนใจเป็นตอนต่อจากสองตอนที่แล้วนะเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยต้องรอนะครับเพราะตอนที่สามจะพูดถึงสิ่งที่ผมมองคาดการณ์จะเป็นไป หลังตลาดแครชแล้วนะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง Great Reset ต่อไปในทศวรรษนี้นะครับต้องรอสักนิดนึงนะซึ่งต้องติดตามดูสถานการณ์นะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ยังเป็น ห้า คำถามนะครับนะสำคัญนะของปี หกห้า นะครับที่ทุกท่านเนี่ยควรทราบนะครับแล้วก็ นะคาดการณ์คำตอบนะเพื่อเตรียมตัวพร้อมรับมือนะครับซึ่งคลิปนี้จะมาถึงคำถามที่สี่นะครับท่านที่ยังไม่ได้รับชมนะครับคลิป ที่เป็นซีรีส์ของคลิปชุดนี้นะครับซึ่งมีก่อนหน้านี้แล้วนะสามคำถามนะคือคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองแล้วคำถามที่สามนะครับ คำถามที่หนึ่งนะก็พูดถึงเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐจะแครชและหรือเศรษฐกิจจะเกิดการถดถอยหรือไม่เมื่อไหร่นะคำถามที่สอง นะครับก็พูดถึง สงครามในยูเครนนะครับจะยืดเยื้อยาวนานหรือไม่นะครับแล้วก็อย่างไรนะครับ ก็มาต่อกันนะครับในคำถามนะที่สี่นะครับในวันนี้นะซึ่งจะมาพูดคุยว่า ความขัดแย้งนะระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะจะลุกลามหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วมีโอกาสไปถึงนะสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เรามองเห็นนะครับว่าโลกเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับนะความผันผวน ความไม่แน่นอนสูงนะความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การเงินแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเราเห็นความขัดแย้งนะระหว่างสองขั้วอำนาจนะครับทางตะวันตกและตะวันออกนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะเรามองเห็นแล้วว่านะเป็นความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียนะกับทางด้านตะวันตกนะครับ ก็ มีจุดนะที่มีการต่อสู้กันทางการทหารเนี่ยนะอยู่ในยูเครนนะซึ่งดูเหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะน่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียกับยูเครนนะแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนนะครับมันมีความขัดแย้งลึกๆนะระหว่างทางรัสเซียกับองค์การเนโต้นะครับ แล้วก็สิ่งที่นะเรามองเห็นในขณะนี้ ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่เปลือกผิวๆนะในเรื่องของสงครามทางการทหารนะแต่ที่มันลึกลับซับซ้อนไปกว่านั้นเนี่ยมันคือเกมนะคล้ายๆกับเกมหมากรุกนะครับของการแข่งขันกันนะของการวัดกำลังกันนะครับของสองฝั่ง นะนั่นก็คือทางตะวันตกและตะวันออกนะครับถึงแม้เราจะมองเห็นว่าจีนเนี่ยขณะนี้นะดูเหมือนว่าไม่ได้มีบทบาทอะไรในยูเครนนะครับแต่ถ้าเราเห็นความสัมพันธ์นะระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับระหว่างรัสเซียกับอินเดียนะในท่ามกลางนะวิกฤตยูเครนเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่านะครับมีความเป็นพันธมิตรเกิดขึ้นนะในขั้วตะวันออกระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับซึ่งจีนถึงแม้บอกว่าจะวางความเป็นกลางนะแต่ว่าก็ไม่ปฏิเสธนะครับหรือว่า คัดค้านนะการใช้กำลังทางการทหารนะของรัสเซียอินเดียเช่นเดียวกันนะครับนะก็ไม่ได้คัดค้านการใช้กำลังทางการทหารของรัสเซียก็มีการซื้อขายกับรัสเซียมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งเนี่ยนะจะมีโอกาสเนี่ยลุกลามบานปลายไปสู่มหาสงครามโลกครั้งที่สามไหมก็ต้องบอกว่ามีอยู่นะถ้าเรื่องของการเช็คเมทนะครับหรือว่าการกินร่วมนะทางกระดานไม่ว่าฝ่ายไหน ซึ่งมีการคิดคำนวณมาก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นมาเกมนี้ถึงบอกว่ามันมีความสลับซับซ้อนนะมันเป็นการต่อสู้กันในหลากหลายมิติ ไม่ใช่เฉพาะสงครามทางการทหารอย่างเดียวมันมีสงครามเศรษฐกิจสงครามการเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้านะมันมีการเช็คเมทกันนะหมายถึงว่านะมีการสูญเสียผลประโยชน์นะครับมี เรื่องที่สำคัญนะก็คือเรื่องของแพ้ชนะกัน นะแล้วสุดท้ายเนี่ยนำไปสู่นะความเพลี่ยงพล้ำถึงขนาดที่เรียกว่า เอ่อเสียอย่างมากอ่ะจนยอมรับไม่ได้ นะหมายถึงว่าอาจจะมีการนะพังกันไปข้างอย่างเงี้ยนะซึ่งในที่สุดนะถ้าเป็นเช่นนั้นนะการสู้ที่หลากหลายมิติเนี่ยก็จะนำไปสู่นะครับนะการใช้กำลังทางการทหาร ครั้งใหญ่สุดนะของโลกก็เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สามนั่นเองนะแล้วแน่นอนครับถ้ามันเข้าถึงสงครามโลกครั้งที่สามแปลว่าแพ้ชนะกันก็คือไม่ยอมอ่ะ นะเมื่อมันไม่ยอมนะต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธมหาประลัยคือนิวเคลียร์นะครับซึ่งขณะนี้ทางรัสเซียก็ขู่ทางตะวันตกนะครับในเรื่องของในวิกฤตยูเครนนะว่าถ้าเกิดนะเข้ามายุ่งเนี่ยมีโอกาสนะที่ กองทัพรัสเซียเนี่ยจะใช้นิวเคลียร์ได้นะในทางกลับกันถ้าทางตะวันตกเพลี่ยงพล้ำนะครับนะแล้วเสียผลประโยชน์จนยอมรับกันไม่ได้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่ทางตะวันตกก็จะขู่กับทางรัสเซียหรือทางจีนที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะนั้นถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมมันคงไม่เกิดในปีหกห้าแต่ในอนาคตนับจากนี้ไปนะ สองสาม ปีมีโอกาสเกิดนะครับนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอทุกท่านนะฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับถึงโอกาสนะความเป็นไปได้และสาเหตุที่มาที่ไปนะครับว่าหมากเกมนี้นะครับมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ถ้ามันจะต่อสู้กันจนถึงสงครามโลกครั้งที่สามแปลว่ายอมรับกันไม่ได้ผลประโยชน์นี้แพ้ไม่ได้นั่นเองก็มีโอกาสนะครับที่ลุกลามไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามและมีการใช้อาวุธมหาประลัย อาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งนั่นแปลว่าโลกทั้งโลกก็จะเสียหายนะครับฟังไม่ได้ก่อนก็เชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ